อ่ะสวัสดีค่ะกันเลย อ่ะสวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ ทำดีๆสิไม่อาย ไม่เต้น
นั่น
ใครอ่ะ อ๋อ แนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อนชื่ออะไร อยู่ชั้นอะไร โรงเรียนอะไรคะ
เราเรียนต้นกล้าค่ะ
ไม่กระโดดสิคะ ชื่ออะไร ชื่อจริง
ชื่อจริงทวีพันธ์สัตว์โลกค่ะ
อยู่โรงเรียน
ต้นกล้าพัฒนาคมค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อัน
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ชั้นหนึ่งค่ะ
<laughs> ชั้นหนึ่งทับอะไรคะ
ทับสาม
อ๋ออะค่ะอาพาไปดูผลงานตัวเองเลยค่ะ ไหนคะ อ๋อ ไหนไหนอันไหนอ่ะดู ไหนละอันไหนที่หนูทำอ่ะ นี่
อันไหน
นี่ไงชอบสีฟ้าใช่ไหมล่ะตัวเองอ่ะ
ใช่ อันนี้ของหนู
ใช่ อันนี้เหรอชี้เลย สวยเนาะ
อันอันตรงนั้นเป็นของเพื่อนเพื่อน
มัน อันนี้ของเพื่อนๆเหรอ
หนูหนูไม่ทำแบบนี้ด้วยนะ
แล้วมันตัวอะไรอะลูกที่หนูทำอ่ะ
อ๋อแม่ค่ะ
นี่มันตัวอะไรคะเนี่ย เต่าหรือกระรอกหรืออะไรคะ
ใช่เจ้า
<laughs>